สวัสดีค่ะ มาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำยำมะเขือยาวกันนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีคอมเมนต์หรือคำแนะนำอะไรอยากให้เราทำอาหารอะไรสามารถส่งมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะยำมะเขือยาวของเราวัตถุดิบก็มี หอมแขก ต้นหอมกับผักชีซอยค่ะ ผงปรุงรส น้ำปลา กุ้งแห้งเราเอามาตำนะคะ ให้เป็นกุ้งแห้งป่นลักษณะแบบนี้ค่ะ น้ำเชื่อม หมูบด กุ้งล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เอาเส้นดำตรงกลางหลังกุ้งนะคะ ออกให้หมด มะนาว วันนี้เราใช้เป็นพริกขี้หนูสวนกับพริกจินดาสีแดงผสมกันนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยคือมะเขือยาวค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอาหารดีๆจากเรา มะเขือยาวนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาหั่นเป็นท่อนนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครมีเตาถ่านนะคะ จะเอาไปย่างบนเตาถ่านก็สามารถทำได้นะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะย่างบนกระทะนะคะ ใช้เตาแก๊สนะคะ เดี๋ยวเรา ผ่ามะเขือยาวนะคะ ให้เป็นท่อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปย่างในกระทะกันเลยค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนในการย่างนะคะ เราจะไม่ใช้ไฟแรงนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมะเขือจะไหม้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเอาวางลงในกระทะเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะย่างให้มะเขือสุกก่อนนะคะ โดยใช้ไฟอ่อนนะคะ ตอนย่างมะเขือนะคะ เราต้องใจเย็นๆนะคะ แล้วเราต้องหมั่นคอยกลับด้านนะคะ มะเขือเราจะได้สุกอย่างสม่ำเสมอทุกด้านนะคะ ค่ะ ตอนนี้มะเขือของเราก็สุกใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาลงมาพักไว้ก่อนนะคะ ให้หายร้อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำการลอกเปลือกของมะเขือกันนะคะ เดี๋ยวเราเอาลงมาพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยทำการลอกเปลือกออก เดี๋ยวเรามาลวนกุ้งกับหมูบดก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราเติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ กุ้งค่ะ เดี๋ยวเราเอากุ้งลงไปรวนก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเรารวนกุ้งให้สุกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอามาพักไว้ก่อนค่ะ กุ้งเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักขึ้นเลยค่ะ เราจะไม่รวนนานนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวกุ้งจะแข็งเกินไป เดี๋ยวเราตักขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวเรามารวนหมูบดกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวให้หมูสุกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยตักขึ้น หมูบดเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักเอามาพักไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาซอยหอมแขกกันก่อนเลยค่ะ มะนาวค่ะ เดี๋ยวเราหั่นมะนาวไว้ก่อนเลยค่ะ ส่วนพริกนะคะ วันนี้เราใช้เป็นพริกขี้หนูสวนเม็ดใหญ่นะคะ แล้วก็พริกจินดาสีแดง เราอยากได้ความหอมของพริกขี้หนูสวน แต่ถ้าหากใครจะใช้พริกจินดาสีแดงอย่างเดียวก็สามารถใช้ได้นะคะ ก็เผ็ดได้ตามชอบเลยค่ะ มะเขือเราก็หายร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการลอกเอาเปลือกออกนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้มือนะคะ ลอกออกได้เลยค่ะ หลังจากเราปอกลอกเปลือกมะเขือออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปจัดใส่จานไว้ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำน้ำยำราดกันค่ะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำยำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราใส่มะนาวลงไปก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราใช้หนึ่งลูกก่อนค่ะ น้ำตาลเชื่อมค่ะ ใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนก่อนค่ะ น้ำปลา น้ำปลาเราใส่หนึ่งช้อนครึ่งก่อนค่ะ ผงปรุงรส เราจะใส่ประมาณติดติดปลายช้อนนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ น้ำยำของเรานะจะออกรสชาติเปรี้ยวเค็มนะคะ หวานตามแล้วก็เผ็ดตามชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราใส่พริกลงไปเลยค่ะ หอมแดงค่ะ หมูบดค่ะ กุ้งค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปราดที่มะเขือยาวเลยค่ะ โรยหน้าด้วยต้นหอมและผักชีที่เราซอยไว้ค่ะ กุ้งแห้งที่เราป่นไว้ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำมะเขือยาวก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอาหารดีๆจากเรา สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ